สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เที่ยวทิพย์กันไปก่อนนะคะ ได้แต่เก็บภาพเก่าๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เพราะระยะนี้ตั้งแต่สิ้นปีมาแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ไปเที่ยวๆกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ เมื่อก่อนนี่ถ้าเป็นวันหยุดวันพระวันอะไรเราก็จะหาที่ไปไปวัด ไปเวียนเทียนหรือไปเที่ยวในที่ต่างๆโดยการนุ่งผ้าซิ่นนะคะ เพื่อที่พวกแก้วอยากจะนุ่งให้ทุกคนได้เห็นว่านุ่งผ้าซิ่นไปไหนก็ได้ ก็คือแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยว คนเขาก็จะมองแรกๆคนก็จะมองแบบว่าประหลาดนะคะ แต่เราไม่คือแบบพวกเราเหมือนว่าไม่แคร์สื่อไม่เคยอายค่ะ ใส่ไปคือแต่งตัวขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย ขึ้นรถไฟใต้ดิน คือแก้วขึ้นไม่เป็นหรอกพี่ๆเขาจะพาขึ้น แก้วนี่แล้วจะเป็นอันแบบว่ารู้กันในกลุ่มว่า แก้วอะถ้าสามีไม่อยู่สามีไม่ได้ไปส่งไปรับนี่ก็คือพวกพี่ๆน้องๆจะต้องเป็นคนมาส่งแก้วให้ถึงบ้าน เพราะว่า <laughs> ไปไหนคนเดียวไม่เป็นค่ะกลัว ขึ้นรถเมล์ก็ไม่กล้าขึ้น ขึ้นรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรไม่เป็นสักอย่าง มีแต่พวกพี่ๆเขาพาไปนะคะ พาไปเสร็จเที่ยวกันเสร็จอะไรเสร็จเขาก็นั่งรถไฟฟ้ามาส่งแก้วที่หน้าบ้าน แล้วพวกพี่เขาก็กลับบ้านต่อ คือเห็นแก้วถึงบ้านแล้วเขาก็จะดีใจ แค่ประตูทางเข้าก็ได้แล้ว แบบนี้ค่ะ คือแบบว่าถ้าไม่งั้นน่ะ ลูกชาย ลูกชาย ลูกสาว สามีจะไม่ให้ไป ถ้า ถ้าพวกพี่ๆไม่มาส่งคือเป็นภาระมาก แต่พวกพี่ๆน้องๆเขาไม่ได้ถือเป็นภาระนะคะ ไปไหนเขาก็จะชวนแก้ว เพราะว่าแก้วอ่ะเป็นคนชอบถ่ายภาพ แล้วแก้วนี่จะมีกล้องประจำตัวอยู่ สมัยก่อนที่ไม่ได้มาทำ YouTube นะคะ ก็จะเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพ ทั้งถ่ายให้คนอื่นและถ่ายให้ตัวเองนะคะ หมายถึงว่าเอากล้องไปให้คนอื่นถ่ายให้ตัวเอง เป็นคนที่ชอบกล้องมาก ตั้งแต่สมัยที่ใช้กล้องแบบใช้มือเลื่อนฟิล์มเอาค่ะ รูปเยอะมากจนพ่อบอกว่าเอารูปไปสร้างบ้านได้ สร้างฝาบ้านได้เลย เพราะเยอะมาก ตอนนี้อยู่ในลังนะคะ ไม่รู้ปลวกกินหรือยังรูป รูปทุกอย่างของลูกเอ้ยอะไรแต่เล็กแบบเก็บไว้สมัยก่อนเป็นฟิล์มเนาะ ล้างไว้จนแบบ สี่ห้าลังอะค่ะ ลังใหญ่ๆ ไม่รู้จะไปไว้ไหนได้ แล้วแก้วก็จะเป็นช่างภาพประจำกลุ่มไป พวกพี่ๆเขาก็คือพึ่งพาอาศัยกันละ ถ้าไปเขาก็ดูแลแก้วเรื่องเดินทางไปกลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วแก้วก็จะถ่ายรูปให้พวกเขาเป็นอันสนุกสนาน แต่ถ้า คราวไหนที่สามีไปเราก็จะสบายมากเลย ทุกคนก็จะมีคนรับส่ง แฟนแก้วก็จะรับพี่ๆตามบ้าน น้องๆตามบ้านแล้วก็ไปส่งให้ถึงบ้านเหมือนกัน แล้วก็ถ่ายภาพให้ด้วย เลี้ยงข้าวด้วย เป็นอันสนุกสนานค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยวทิพย์ไปก่อน วันนี้ที่เอาภาพมาลงให้นี่คือที่เมืองโบราณนะคะ ตอนนั้นน่าจะเป็นวันอาสาฬหบูชาเนี่ยค่ะ ก็แก้วก็นุ่งผ้าซิ่นลาวครั่งลายมะเขือผาโผง มีตัวม้าด้วยนะคะ สั่งให้เขาทอให้ที่บ้านไร่อุทัยธานีนะคะ แล้วก็อีกผืนนึงก็เป็นผ้าซิ่นกาบบัวเมืองอุบลนะคะ ต่อด้วยตีนจกลาวครั่งของ ของอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะอำเภอเดิมบางนางบวชนี้ก็มีลาวครั่งอาศัยอยู่นะคะ คน คนลาว ลาวเขาเรียกลาวครั่งอะค่ะ เขาก็ผ้านี้เขาก็เอาสีของครั่งที่บนต้นไม้อะมาย้อมผ้า มาย้อมเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ย้อมยาก เนี่ยค่ะ สีแดงนี่มาจากครั่งนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าซิ่นลาวครั่ง เป็นผ้าทอมือที่สวยงามมากๆ และมีราคาสูงนะคะ ผืน ผืนนี้อะสีเขียว ข้างบนเป็นสีเขียว เป็นสีที่หายากเหมือนกัน สีเขียวอ่อนๆบอกไม่ถูกนะคะ สวยงามมาก นี่เป็นราวข้างผืนแรกที่แก้วมี ผืนนี้เป็นผืนที่ราคาสูงที่สุด แต่ก็ยังแพ้ ว่าราคาสูงแล้วยังแพ้ อะไรเนาะ เดี๋ยวก่อน ของอีสานน่ะ ราชินีผ้าไหมอะ เอ๊ะ มีอยู่ผืนหนึ่งเหมือนกัน จำไม่ได้แล้วขอโทษค่ะ เดี๋ยวจะไปหา ไปหาข้อมูลมาบอกนะคะ ว่าซิ่นอะไร ของอีสานนะคะ จำได้แล้วค่ะ แพรวากาฬสินธุ์ค่ะ ในบรรดาผ้าซิ่นที่ราคาสูงนะคะ แก้วก็มีอยู่ผืนหนึ่ง แพรวากาฬสินธุ์แพงสุด รองลงมาก็เล้าข้างผืนนี้นะคะ นอกนั้นก็ราคาก็ไล่ๆๆลงมา จนถึงราคาผืนละแปดสิบบาทนะคะ คือปาเต๊ะของเรานั่นเอง มีทุกผืน แต่ช่วงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่เลยพี่น้องกองอยู่ กองท่วมหัว พูดงี้เลย เยอะมาก ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยนำภาพเก่าๆมาให้ดูให้ชมก่อนนะคะ คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆมากเลย ทุกที่คือรันเวย์ของเราค่ะ ใส่ไปได้ทุกที่ นุ่งซิ่นก็สวยได้นะคะ นุ่งซิ่นไม่อายใคร อาจจะดูประหลาดในคนอื่น แต่งตัวเลยค่ะ น้องๆเขาก็ใส่สบาย ใส่อะไร แล้วไปเขาก็ดูแลนะคะ ในกลุ่มของเราเนี่ย คนรักผ้าซิ่นเหมือนกัน แก้วจะเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็น น้องเขาก็จะแต่งหน้าให้ พี่ๆเขาก็ช่วยแต่งหน้าให้ มีแต่ทรงผมนี่แหละค่ะ เพราะแก้วผมสั้น แก้วไม่ชอบไว้ผมยาว เคยไว้ผมยาว สมัยก่อนนู้นเนาะ ตอนหลังมาก็ไว้สั้นมันเย็นสบายเพราะอากาศกรุงเทพนะคะ แล้วเมื่อสิ้นปีหกสามก็ได้ไว้ผมยาวมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะก้าวผมไปเดินแบบที่ ไปเดินแบบที่งานผ้าซิ่นนี่แหละค่ะ แล้วก็กลับมาตัดอีกทีนึง ผมสั้นนี่สบายนะคะ บางวันตื่นมารีบไปทำงานตื่นสาย ตื่นไม่ทัน เอามือสางๆเอาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้หวี เพราะหาหวีไม่ ไม่ทันละ ต้องไปทำงานนะคะ สะดวกสบายดี บางคนก็บอกว่าทรงผมไม่เข้ากับชุดไม่เป็นไรค่ะ ทรงผมไม่ให้แต่ใจรักใส่ได้ทุกสถานที่เนาะ
มันร้อนแก้วจะขาดใจตายเพราะว่าถ้าผมยาวนี่มันร้อนมาก ไม่รู้เป็นอะไรทน รู้สึกทนไม่ได้สมัย สมัยก่อนเป็นตอนเป็นสาวเป็นวัยรุ่นนี่ผมยาวถึงโทษนะคะถึงก้นเลยค่ะ แล้วเป็นคนผมตรง แล้วผมดำแล้วผมเยอะมาก ผมหนา แล้วเมื่อก่อนย่า ย่าแก้วเขาจะให้เอาเอามะกรูดนะคะผ่าครึ่งแล้วก็ไปแช่กับน้ำซาวข้าวน้ำข้าวเหนียวอะ ซาวข้าวข้าวเหนียวค้างคืนไว้ แล้วก็เอามาสระผม ผมดกดำเป็นเงางามเขาบอก
ผมเขียวยังกระเทาเทาที่อยู่ในทุ่งนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจแก้วตลอดเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ